สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นุร้อยเอ็ด channel นะครับ สวัสดีคอตัวเลขคอหวยคอ นักเสี่ยงดวงทุกคนนะครับผม อ่าก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ผมได้ขอไอ้ไข่นะครับ ได้จุดธูปเสี่ยงดวงขอไอ้ไข่นะครับ เลขที่ปรากฏอยู่ในธูปนะครับห้าเก้าสองนะครับ ก็ หวยที่ออกนะครับ น่าจะเป็นห้าเก้านะครับห้าเก้าหรือเก้าห้านี่แหละครับผม ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับไอ้ไข่ให้โชคนะครับผม งวดนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามนะครับผมผมจะพาเพื่อนๆมาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่อีกนะครับผม เดี๋ยวเราจะรวยๆไปพร้อมๆกันนะครับผม เดี๋ยว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้เป็นธูปเสี่ยงดวงเหมือนกันนะครับผม ธูปอันก่อนเป็น อาจจะเป็น เขียนเป็น รูปไอ้ไข่อยู่นะครับเหมือนวาดเป็นรูปไอ้ไข่อยู่ตรงธูปนะครับ ซึ่งธูปตัวนั้นคือหมดนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาแทนนะครับก็มี ตัวเลขเหมือนกันนะครับถ้าเขาจะให้เขาก็ ให้อยู่ในธูปนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา เสี่ยงดวงกันนะครับ ท่องคาถานะครับผม เดี๋ยวผมจะจุดธูปก่อนนะครับแล้วเรามาท่องคาถา งวดนี้เราจะรวยไปพร้อมๆกันนะครับผม ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ วันนี้ ไอ้ไข่จะให้โชคอีกนะครับ หรือไม่อันนี้เราไม่ทราบนะครับว่าหวยจะออกตัวไหน วันนี้วันดีนะครับ ถ้าธูปไม่แตกไม่หักนะครับ เรา ก็คือไอ้ไข่จะให้โชคเรานะครับผม อ่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุเยอะเยอุอะกะสะ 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 สาธุนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันดีนะครับ มาขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะครับผม ก็ขอให้ ไอ้ไข่นะครับ จงดลบันดาล ให้ตัวเลข ที่ปรากฏ อยู่ในธูปนะครับ ขอให้ถูกรางวัล ด้วยเถิดนะครับผม ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปคลิปนี้ เฮงๆรวยๆไปพร้อมๆกันนะครับไอ้ไข่นะครับ สาธุสาธุสาธุ โชคดีร่ำรวยทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะเร่งสปีด วิดีโอนะครับให้ เร็วขึ้นนะครับผม อ่า ธูปก็ได้ เผาไหม้ หมดแล้วนะครับผม ก็ สังเกตดูธูปนะครับถ้าเกิดไม่แตกหักนะครับก็คือสมบูรณ์นะครับก็ ไอ้ไข่ก็คงจะให้เรานะครับผม ก็ตัวเลขเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ให้ทุกคน จับเอาเลยนะครับผม ใครที่เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิป ให้ผมดูด้วยนะครับผม ว่า เหมือนผมไหมนะครับผมนี่ นะครับ ตัวเลข ชัดเจนนะครับ ธูปไม่แตกไม่หักนะครับไม่พังนะครับผม ก็คือสมบูรณ์นะครับ ก็ตัวเลขก็ค่อนข้าง สวยงามนะครับผม อ่า นี่ สาธุนะครับไอ้ไข่นะครับ ที่ สิงสถิตอยู่นี่นะครับหรือ ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ด้วยเถิดนะครับผม ซึ่งตัวเลขที่ให้มานะครับขอให้ทุกคน เฮงๆรวยๆนะครับก็ตัวเลขก็สวยงามมากนะครับผม นี่ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม นี่ งดงามนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ ยังไงก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ เฮงๆรวยๆนะไอ้ไข่ ไอ้ไข่ เฮงๆรวยๆ